ใครผมบางอยากมีผมที่หนาขึ้นแบบดาราต้องดูคลิปนี้
ทุกคนครับ ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนังศีรษะหรือว่าผมร่วงเนี่ยคงรู้สึกว่ามันคงจะดีใช่ไหมครับ Nuvo by P Paula นะครับผม น่าสนใจสำหรับตัว Nuvo เนี่ยคือแตกหรือว่าสารสกัดนะครับที่มาจากธรรมชาตินะครับทั้งหมด 4 ชนิดครับมาช่วยให้หนังศีรษะเรานะครับแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยกระตุ้นนะครับให้ผมเราเนี่ยขึ้นอย่างแข็งแรงมากขึ้น ยาวและไม่ขาดหลุดร่วงนะครับผมซึ่งตัว extract ที่มี 5 อย่างที่เป็นสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมจะเล่าให้ฟังอันแรกนะครับก็คือตัว saw palmetto นะครับซึ่งเราเรียกว่าปาล์มเลื้อยปาล์มเลื้อยเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการที่จะไปช่วยยับยั้งตัวเอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยหัวล้านโดยกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวเอนไซม์เนี่ยเราเรียกว่า 5 alpha reductase นะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับ Red Ginseng Extract นะครับก็คือตัวโสมแดงครับตัวโสมแดงเนี้ยมันช่วยอะไรครับ ตัวโสมแดงเนี่ยครับมันจะช่วยลดการหลุดร่วงของผมจากหนังศีรษะของเราครับแล้วก็อีกอย่างหนึงที่สำคัญคือเขาช่วยให้เราอะไม่คันหนังศีรษะ ทุกคนรู้สึกไหมครับเวลาแบบเราแบบเกาหนังศีรษะแรงๆเนาะเวลาเราคันหรือว่าเวลาที่เราสระผมอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีแบบผมร่วงออกมาเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งการที่เราไปกระชากผมหรือว่าทำให้ตัวหนังศีรษะเขามีการระคายเคืองเยอะๆเนี่ยพอมันไม่มีการไปเกาบ่อยๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้คันเนาะมันก็จะช่วยให้ผมเราร่วงน้อยลงครับผมต่อมานะครับคือดอกกระเมงครับผมเขาว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งซึ่งจะสามารถช่วยกระตุ้นให้ผมเนี่ยมันยาวเร็วขึ้นครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบผมยาวช้า แล้วก็ผมค่อนข้างไม่มีน้ำหนัก รู้สึกว่าผมสุขภาพไม่ดีเนี่ยกระเมงช่วยได้นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับ Root Biotech ครับซึ่ง Root Biotech เนี่ยจะช่วยการสร้างคอลลาเจนนะครับให้กับตัวหนังศีรษะ ซึ่งทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมันผลิตอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยอาจจะผลิตไม่เท่ากัน บางคนที่หนังศีรษะแห้งอาจจะมีคอลลาเจนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะไปช่วยให้หนังศีรษะเราครับมันมีคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นครับ ก็จะช่วยให้หนังศีรษะเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ตัว extract ทั้ง 4 อันที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็น extract ที่มาจากธรรมชาติล้วนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหา หรือว่ากำลังจะมีปัญหา อย่าให้มันมีปัญหาครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ เราใช้นูโวทุกวัน ผมสามารถบอกได้เลยว่าหนังศีรษะคุณจะดีขึ้น ผมที่โตมาจากหนังศีรษะที่ดีก็จะมีความยาวสลวยแล้วก็แข็งแรงแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
หาดละไมที่แสนรักสลักจิต คลื่นชีวิตลิขิตไว้เกินไฟฝัน หาดเฉวงที่ลงเพอเพลอรำพัน เกาะสวาดหาดสวรรค์พรั่นใจครวนหาดเชิงมนเคยยนพักรักเพ่งพิษ นฤมนงามตรึงจิตคิดให้หวนแม่ยามหลับละเมอฝันสุดรันจวนใครหนอชวนชมสมุยรำคำรักเอ่ยแม่ยามหลับละเมอฝันสุดรันจวนใครหนอชวนชมสมุยรำคำรักเอ่ยใครหนอชวนชมสมุยรำคำรักเอ่ย